สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับวิชา CMT242 Social Network Concept and Practice นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องการโพสต์ต่อนะครับ ในครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของการโพสต์นะครับ ซึ่งเราได้กำหนดกลุ่มเป้าหมายนะครับ ได้การตั้งค่าว่าเราอยากจะแชร์ให้กลุ่มเป้าหมายเราที่เป็นกลุ่มที่มีความสนใจแบบไหนแบบเดียวกันกับเรานะครับ เช่นเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องเพลง กลุ่มเป้าหมายที่ชอบฟังเพลง เป็นผู้ชายผู้หญิงอายุเท่าไหร่ ระดับการศึกษาเท่าไหร่ ความสัมพันธ์เป็นอย่างไรนะครับ นั่นคือในครั้งก่อน ในครั้งนี้เรายังมาพูดถึงเรื่องการโพสต์อีกเช่นกันนะครับนะซึ่งการโพสต์ของเรานี้เนี่ยบางครั้งเราอาจจะมีไอเดียดีๆ ในวันที่เราคิด คอนเซปต์ดีๆออกมา แล้วเรายังต้องรอเวลานะครับ เราสามารถใช้เรื่องของการโพสต์นะครับที่กำหนดเวลาได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า หัวข้อที่เราจะพูดถึงเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการกำหนดเวลาโพสต์นั่นเองนะครับนะซึ่งนะครับเราสามารถทำได้นะครับ การกำหนดเวลาโพสต์นะครับ ก็คือเราจะมาที่เมนูของเครื่องมือนะครับ การเผยแพร่ถ้าหาไม่เจอนะครับ ลองไปดูที่เพิ่มเติมอาจจะพบนะครับ เครื่องมือการเผยแพร่ เราจะมาพูดถึงนะครับโพสต์ที่กำหนดเวลานะครับ ตอนนี้ในทางขวามือนะครับ ถ้าเราอยู่ในแถบเครื่องมือการเผยแพร่เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะเราก็นะครับให้มาที่นะครับโพสต์ที่กำหนดเวลาไว้นะครับ ตรงหัวข้อโพสต์ที่กำหนดเวลาไว้นะครับ เราจะสามารถดูได้ว่ามีโพสต์อะไรบ้างที่เราตั้งเวลา เช่น เราได้ทำการศึกษามาแล้วว่า คนที่ติดตามเพจของเราแฟนเพจของเราเนี่ยจะพีคอยู่ในช่วงเวลา 11 โมงเช้ากับ 5 โมงเย็นนะครับ เรามาสามารถกำหนดเวลาปล่อยคอนเทนต์ได้เช่นกัน ให้เรามาเลือกตรงไหนครับ เลือกที่การสร้างนะครับนะเราเลือกโพสต์ที่กำหนดเวลาปุ๊บเราสร้างเลยนะครับนะทีนี้เราก็บอกคอนเทนต์ไปนะครับนะ ตอนนี้เราก็นึกคอนเทนต์ก่อนนะครับ เราอาจจะนึกคอนเทนต์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เลือกได้นะครับ อันนี้ก็ตอนนี้เราก็มีคอนเทนต์ที่เราต้องการสื่อสารนะครับ ถ้ามีภาพประกอบจะยิ่งดีนะครับ ทุกครั้งที่เราโพสต์เนี่ยการใช้ภาพมาประกอบเนี่ยก็จะช่วยให้การส่งคอนเทนต์เราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่าแค่ข้อความธรรมดานะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราได้คอนเทนต์เราเรียบร้อยนะครับนะเรากำหนดกลุ่มเป้าหมายไหมก็แล้วแต่เรา ตอนนี้เราอาจจะเลือกเป็นสาธารณะก็ได้นะครับนะแต่จริงๆแล้วการกำหนดกลุ่มเป้าหมายทุกครั้งเนี่ยก็ทำให้เรารู้ว่าเรากำลังจะทำอะไรนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับการกำหนดเวลาโพสต์ เราก็แค่คลิกว่าเราต้องการโพสต์ให้คอนเทนต์ตัวนี้เนี่ยนะครับนะไปแสดงผลในตอนไหนนะครับนะในตอนนี้เราบอกว่าโพสต์ที่เราต้องการทำเนี่ยให้ไปแสดงนะครับในเวลา 15:24 น.นะครับซึ่งเราบอกว่าเฮ้ยนั่นไม่ใช่เวลาที่เราต้องการเราจะตั้งค่าใหม่เป็น 17 นาฬิกานะครับนะเราก็เปลี่ยนค่านะครับเป็น 17 นาฬิกานะครับ30 นาทีนะครับเพียงเท่านี้เองเราก็กำหนดได้ว่าโพสต์นี้จะแสดงผลตอน วันที่ 20 เดือน 3 ปี 2020 เวลา 17:30 น.นะครับนี่คือการตั้งเวลาโพสต์ง่ายๆครับ และอีกเช่นกันครับนะมันจะมีการกำหนดการเผยแพร่นะครับหยุดเผยแพร่ฟีดข่าวก็คือ นอกจากเรากำหนดเวลาโพสต์ได้เรายังสามารถกำหนดเวลาที่ให้ฟีดข่าวเราเนี่ยนะครับหมดอายุได้นะครับแต่ก็มีเห็นไหมครับบล็อกแดงๆขึ้นมากระจายฟีดข่าวสามารถสิ้นสุดได้ในช่วงระยะเวลานะครับระหว่าง 10 นาทีที่มีการโพสต์ นะครับซึ่งเราก็ต้องตั้งเวลาให้มันมีค่ามากกว่านี้ 10 นาทีนะครับเช่นเราตั้งว่าโพสต์นี้เผยแพร่ตอน 5:30 นนะครับถ้าเราอยากจะปิดโพสต์นี้ตอน 5:35 ไม่ได้มันจะต้องบวกเพิ่มไปอีก 10 นาทีแต่ไม่เกิน 6 เดือนนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าตั้งเป็น 18 นาฬิกาดูนะครับ โพสต์นี้จะหมดอายุเวลา 18 นาฬิกานะครับถามว่าการตั้งเวลาเผยแพร่กับการตั้งเวลาหมดอายุเอาไว้ทำอะไรก็คือเราจะเอาไว้ทำพวกโปรโมชั่นระยะสั้นเนี่ยครับ เช่นเรามีโปรโมชั่นว่า ภายในเวลา 1 ชั่วโมงนี้ถ้าเกิดว่านะครับแฟนเพจของเราหรือลูกเพจของเราเข้ามาร่วมกิจกรรมร่วมสนุกกันเนี่ยนะครับนะเราจะให้นะครับทำกิจกรรมอะไรภายใน 1 ชั่วโมงนี้เนี่ยนะครับหลังจาก 1 ชั่วโมงปุ๊บโพสต์นี้จะหมดอายุก็จะไม่แสดงออกไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยนะนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เอาไว้ทำ เล่นโปรโมทกิจกรรมอะไรได้นะครับก็ลองนำไปใช้ดูนะครับนะตรงนี้เรากำหนดเวลาปั๊บเรียบร้อยครับโพสต์นี้จะถูกตั้งโพสต์ตอน 5 โมงนะครับเราก็จะเห็นว่านะครับนะมันก็จะมีขึ้นมานะครับว่าโพสต์ที่กำหนดเวลาไว้มีไหมแล้วโพสต์ที่เราเผยแพร่ไปแล้วมีอะไรบ้างนะครับก็มีทั้งหมดนี้เห็นไหมครับนะนั่นก็คือหัวข้อที่เราพูดถึงเรื่องของการกำหนดเวลาโพสต์นั่นเองนะครับนำไปใช้ประโยชน์ดูนะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้นะครับโควิดกำลังระบาดนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยใช้เวลาช่วงนี้ในการพัฒนาตัวเองนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ